ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูตู่นะคะในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะ วันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบกันนะคะ นักเรียนในเรื่องของการเคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่ ขณะเคลื่อนที่และใช้อุปกรณ์เนาะ นักเรียน วันนี้ครูตู่อ่านให้นักเรียนฟังนะคะ เด็กๆอ่านตามครูตู่ด้วยนะ จะได้อ่านคล่องๆนะคะ มาเลย มาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อ1นะคะ ดูตามลูกศรของครูตู่เลยนะ ข้อ1 ข้อใดเคลื่อนไหวได้ด้วยตนเองทั้งหมด ข้อ1เขาถามว่าข้อใดเคลื่อนไหว ได้ด้วยตนเองทั้งหมด ข้อ1 คน แมว ข้อ2 นก ดินสอ ข้อ3 ปลา รองเท้า นักเรียนดูสิ ข้อไหนเอ่ยที่เคลื่อนไหวได้ด้วยตนเอง ไปข้อ2นะคะ ข้อ2ถามว่า ข้อใดเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ ข้อ1 ยืนแกว่งแขน 2 เดิน 3 วิ่ง คิดได้หรือยัง ครูตู่คิดว่าเด็กๆน่าจะตอบได้นะ ไปข้อ3กันดีกว่า ข้อ3ถามว่า ข้อใด เป็นการเคลื่อนที่จากที่1ไปอีกที่หนึ่ง 1 นอน 2 วิ่ง 3 นั่ง เคลื่อนที่จากที่1ไปอีกที่1นะคะนักเรียน คิดให้ดี คิดให้ดี ต่อไปข้อ4แล้วนะ ข้อ4ถามว่า การนั่งแตะสลับ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบใด การนั่งแตะสลับเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบใด 1. ขณะอยู่กับที่ 2. ขณะเคลื่อนที่ 3. อุปกรณ์ประกอบ ข้อไหนเอ่ย คิดได้หรือยัง คิดได้หรือยัง น่าจะคิดได้แล้วนะ ไปต่อดีกว่า ข้อ5 ข้อ5นะ ข้อ5ถามว่า สิ่งใดไม่ควรนำมาโยนเล่น สิ่งใดที่นักเรียนไม่ควรนำมาโยนเล่นคะ 1. ลูกบอล 2. ลูกโป่ง 3. หนังสือ เสร็จแล้วเราจะไปฝั่งนี้กันนะคะเด็กๆ ฝั่งนี้ ข้อ6 ข้อ6ถามว่า การบริหารร่างกายต้องเตรียมตัวในท่าใด การบริหารร่างกายต้องเตรียมตัวในท่าใด 1. นั่ง 2. ยืน 3. นอน เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยัง คิดออกหรือยัง ข้อ 7 ข้อ 7 ถามว่าการเคลื่อนไหวในข้อใดเกี่ยวข้องกับการนอน การเคลื่อนไหวในข้อใดเกี่ยวข้องกับการนอน 1. การกลิ้งตัว 2. การก้มศีรษะ หรือว่าข้อ 3 การกระโดดตบมือ นักเรียนดูซิที่เกี่ยวกับการนอนนะ ต่อไปข้อ 8 ข้อ 8 แล้วนะจ๊ะ ข้อ 8 ถามว่าถ้าคนเราเคลื่อนไหวไม่ได้ จะเกิดผลอย่างไร ถ้าคนเราเคลื่อนไหวไม่ได้ จะเกิดผลอย่างไร 1. เล่นกีฬาไม่ได้ 2. รูปร่างหน้าตาดี 3. อ่านหนังสือไม่ออก เอ๊ะ ข้อไหนนะ ถ้าเราเคลื่อนไหวไม่ได้มันจะเกิดอะไรกับเรานะ ข้อ 9 แล้ว ข้อ 9 แล้ว ข้อ 9 ถามว่าการเคลื่อนไหวร่างกายที่เหมาะสมจะส่งผลอย่างไร การเคลื่อนไหวร่างกายที่เหมาะสมจะส่งผลอย่างไร 1. เรียนหนังสือเก่งขึ้น 2. เป็นที่รักของเพื่อนๆ 3. ทำกิจกรรมได้ตามต้องการ ข้อ 10 แล้วนะ ข้อสุดท้ายแล้วจ้า ข้อ 10 ถามว่าการออกกำลังกาย ข้อ 10 ถามว่าการออกกำลังกายเป็นประจำมีประโยชน์อย่างไร 1. เจ็บป่วยได้ง่าย 2. ร่างกายแข็งแรง 3. อารมณ์หงุดหงิดง่าย วันนี้ครูตู่อ่านข้อสอบให้นักเรียนฟังนะคะ เดี๋ยวครูตู่จะแจ้งคำชี้แจงไว้ในบันทึกนะคะ วันนี้ในวิชาสุขศึกษา สวัสดีค่ะ